โอ้โห พี่ขึ้นมาค่ะพี่ขึ้นมาค่ะ พี่ขึ้นมาค่ะดูสิกำลังไหลเลยกำลังไหลเลยนะคะ
มีทิชชู่ใช่ไหมครับ
เทชชู่โอ้ยโอ้โห ลีลาก็เยอะนะคะเข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับเยอะนะคะ เป็นไงคะพี่ได้อยู่ใกล้ๆขนาดนี้ดีใจไหมคะดีใจนะคะให้ gift voucher ไปด้วยแล้วกันนะ
ในโทษฐานที่พี่มีทิชชู่ครับ gift voucher
เดี๋ยวอยากให้พี่เขาหุ่นสวยไหมคะคุณ
ครับ
Kacha
ชั้น3ครับพี่ครับ
คำเดียวเดี๋ยวคำเดียวสั้นๆชั้น3ครับพี่ครับ เข้าใจนะพี่นะไม่ต้องสื่ออะไรแล้วนะโอเคนะขอบคุณนะคะถ่ายรูปไหม
ครับ
ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเหลืออีก8 รางวัล
8 บาทครับ
มีคำถามไหมคะ หัวเราะคุณ Kacha คะ
ครับ
กระเถิบมาทางนี้ไหมคะเหมือนจังเบียดเลยนะคะถามว่า งั้นเรากลับกันก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมา นึกนานนะคะ
ผมว่า
ว่า
เอาแบบคำถามอยากแจกเลยแล้วกันนะฮะ Kacha ชอบสีอะไร
Kacha ชอบสีอะไร สีน้ำเงิน อะไรคะ
ตัวเล็กครับตัวเล็กใช้ได้เหรอครับ
ให้คุณแม่ใช้ไง
อ๋อให้คุณแม่ใช้
ให้คุณแม่ใช้ สีอะไรคะมีใครคนนี้ตอบว่า สีน้ำเงินเหมือนกันคนนี้ก็ตอบน้ำเงินเหมือนกันสีน้ำเงิน
น้องตอบสีอะไรครับ
ตอบสีอะไรลูก สีเขียวทำไมถึงสีเขียวอะคะ ทำไมถึงสีเขียว ไม่รู้เดาเอาเห็นจากป้ายไฟเหรออ๋อเห็นจากป้ายไฟ ตกลงสีอะไรคะ
สีน้ำเงินครับผม
สีน้ำเงินมาค่ะมาเร็วมาเร็วมาสิคะแหวกทางได้ไหมถ้าแหวกไม่ได้รีบเอา gift voucher ไปเลย
นับ1 ถึง 3ครับ1ครับ
2ครับเร็ว
เร็วเร็วเร็วจะ3แล้วครับเร็ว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 
เร็ว เร็วใจเย็นเดี๋ยวเขาก็ <laughs> ลงโอเค แกล้งเขานะรับเลยค่ะ1ใบ ตัวเองคะได้ gift voucher แล้วก็ไปเซ็นชื่อให้ด้วยแล้วก็ไปใช้บริการได้นะ อะไรคะ ขอถ่ายรูปด้วยได้1เอา2นะ
มา
โอ้โห เป็นส่วนตัวไม่ต้องขอความช่วยเหลือใครนะคะ อ๋อจะถ่ายรูปกับเขายังใช้ให้เขาถ่ายให้อีกคนเรานะ จะถ่ายรูปกับเขาใช้เขาด้วย ดูดีจริงๆโอเคไหมสวยยังพอใจไหมโอเคนะชั้น3ไม่พอใจอะไรชั้น3อย่างเดียวเลยนะคะ เอาตอนนี้นะคะเหลืออีกกี่รางวัลประมาณ 6-7 รางวัลสุดท้ายแล้วกันเราแจกแบบรวดเร็วเลยขอเป็นคนที่วันนี้นะคะมีกุญแจรถยนต์มามีไหมคะ5ท่านขอ5ท่านขอ5คนใครขับรถยนต์มา
พี่นั่งแท็กซี่มาเหรอครับ
ใครขับรถยนต์มามีไหมมาค่ะคุณพี่อุ้มลูกเดินมาค่ะมาค่ะมาค่ะคุณพี่มาค่ะมาค่ะเดินเข้ามาเลยมาเลย มาค่ะ
ระวังครับระวังล้มครับ
มาค่ะเอามาเลยค่ะขึ้นเวทีมาเลยมาเลยค่ะขึ้นมาคุณพี่คะขึ้นลิฟต์มาค่ะ ด้านข้างมีบันไดขึ้นลิฟต์ด้านข้างเลยค่ะพี่คะ
โชว์หลักฐานด้วยนะครับ
โอเค พี่ขึ้นมาเลยค่ะโอเคโชว์หลักฐานด้วยนะคะ
ครับ
คุณพี่ถอยมาด้านหน้าค่ะเดี๋ยวไม่ได้ออกสื่อนะคะตัวเองค่ะ กระเถิบไปด้านนี้นิดนึงกระเถิบด้านนี้นิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะโอเค อุ้ยอะไร เดี๋ยวค่ะเขาให้ดีใจและตื่นเต้นกับที่เห็น Kacha นะคะไม่ได้ให้ตื่นเต้นกันเองโอเคโอเคไอ้งง Kacha ก็งงด้วยคือเกิดอะไรกันขึ้นคะ อ๋อรู้จักกันเพื่อนกันปหนึ่งมาเจอกันที่นี่ นะ แจกเลยแจกเลยให้คุณ Kacha แจกให้ อยากหุ่นดีอยากสวยอยาก perfect นะคะที่ Slimming Plus ช่วยได้นะคะรับไปเลย
เป็นเพื่อนกันรู้จักกันใช่ไหมครับ ขึ้นไปชั้น3พร้อมๆกันครับ
<laughs> ขึ้นไปชั้น3มาพร้อมกันครับ คนนี้น่ารักมากอ่ะผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายหล่อมาก ถ่ายรูปไหมลูกอยากถ่ายรูปไหมขอบคุณนะคะ อยากถ่ายรูปไหมเดี๋ยว ลูกไม่รู้เรื่องอะแม่ผลักเลย
น้องครับน้องระวังป้าๆหน้าเวทีไว้นะครับ
แม่ผลักเลย มีกล้องไหมคะกล้องอยู่ไหนคะคุณพ่อใช่ไหมคะพี่ชายเหรอแหมพี่ชายเชียร์ เดี๋ยวมีกล้องไหมคะถ่ายรูปเลยหนึ่งภาพนะคะหนึ่งภาพยิ้มยิ้ม หล่อไหมลูกอันนี้หล่อไหมหล่อไหมครับ หล่อไหมครับ คนนี้หล่อไหม อะไรนะคะ หล่ออายด้วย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 หล่อหล่อบอกหล่อนี่ โอ้โห จัดเต็มหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ หน้าตาเหมือนกันเลยอะเวลายิ้มแล้วหน้าตาเหมือนกันเลยโอเค จุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บจุ๊บ Kacha หน่อยค่ะจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บ Kacha หน่อยเร็วให้สาวๆเขาอิจฉาจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บ Kacha หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ